กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ เด่นให้หลักเจ็ด รองให้หลักแปด เด่นนะครับท่านผู้ชม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ลองนะครับ แปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดศูนย์ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ ตัวเลขจากปฏิทินจีนนะครับ ตัวเลขจากปฏิทินจีนนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ หลักร้อยนะครับ ให้หลักสาม หลักสิบให้หลักเจ็ด หลักหน่วยให้หลักศูนย์นะครับ เลขท้ายสามตัวนะครับ สามเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่แปด ศูนย์สี่เจ็ด สามสี่เจ็ด เจ็ดแปดศูนย์ ศูนย์แปดสาม เลขท้ายสองตัวนะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตัวเลขจากปฏิทินจีนนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สิบหก ตุลาหกสี่นี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เด่นนะครับ เด่นให้หลักสาม รองให้หลักเก้านะครับ เด่นให้มานะครับ สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด รองนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับ สิบหก ตุลาหกสี่ นี้นะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม งวดนี้ก็เฮงๆ รวยๆ มันๆ ทุกๆท่าน ทุกๆคน ปลดหนี้ปลดสินกันนะครับ กราบสวัสดีครับ รวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง